โอ้โห
เราคิดถึงอะไรเขียวๆแบบนี้จังเลย
น่ารักอ่ะ
ผมก็เขียวนะคุณโบดูดิ
หนูก็เขียวนะ
อะไรเขียวฮะ <laughs> อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครั
หน้าเริ่มเขียวแล้ว ทารองพื้นมา สวัสดีค่ะ
บ ต้อนรับทีมเบนจิทุกคนเข้าสู่ HAVEAGOODDREAMCONCERT วันนี้นะครับ
ครับผม
เราคงจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่บ้างเนาะ
คุณ
ผมมาริวแห่ง
ไม่ใช่
เอาล่ะ ได้ไหม
เดวิด
ผมเตวิทครับ
เดวิด สวัสดีค่ะ น้องโบนัสค่ะ
คือจะบอกว่างานเนี้ยมันเป็นงานสบายๆ ชิลๆตรงตามคอนเซปต์ที่เบนเขาวางไว้ดังนั้น
ถูกต้อง
พวกเราก็เลยชิลไปด้วยเกิดจากการที่ถูกเพื่อนใช้งาน ถ้าเอาตรงๆคือจะบอกว่าเพื่อนแต่ละคนที่มาไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีเพื่อนศิลปินที่อยู่ข้างหลังหรือใครก็ตามฟรีนะครับ
มาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ไหม
เราทำแบบถวายหัวมากเลยนะคือแบบสู้สุดฤทธิ์มาก
จริงเหรอ พี่เตเชื่อเพราะว่าสังเกตจากหัวนะ
เอาเราต้องตามธีมไง วันนี้มันอยู่ในฝันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีขนนกนิดนึง
ครับ อืม
จริงๆวันนี้ชิลมากนะ
ครับ
จริงๆไม่ต้องมีเก้าอี้ก็ได้นะ
เหรอฮะ
เชิญทุกท่านนั่งพื้นได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ชิลไป
อ๋อชิลไปเหรอ แซวเล่นแซวเล่นนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆเรียกได้ว่าเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
ใช่
หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงนะคะ แล้วก็รับรู้ทั้งเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันมายามทุกข์แล้วก็ยามสุขด้วยกันนะคะ
เออ
วันนี้ก็คิดซะว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาส่งพลังนะคะ พลังบวกให้กับเบนซ์กัน
ครับผม
นะคะ หลายๆคนนะคะ วันนี้เดินทางกันมาด้วยความรักความตั้งใจก็อยากให้วันนี้ทุกคนเต็มที่เลยส่งพลังบวกพลังรักให้กับเบนซ์กันเต็มที่เลยนะคะ
ครับ คือทุกครั้งเนี่ยคอนเสิร์ตมันจะเป็นสิ่งที่เบนซ์เตรียมมอบให้ทุกคนแต่งานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่เบนซ์ต้องขอกำลังใจและพลังความคิดถึงพลังความรักจากทุกคน งานนี้มันจะสลับกัน
ค่ะ
ดังนั้นก่อนที่เบนซ์จะขึ้นมาจัดคอนเสิร์ตให้ทุกคนขอเสียงแทนความคิดถึงให้เบนซ์หน่อยแล้ว บ่ได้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 ดังอีกดังอีก
แรงอีกได้ไหมคะ
สักพักยามมาแล้ว
สักพักยามมาเรียก นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเสียงไว้เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่ายาวนานแน่นอน
ครับผม
วันนี้ใช้เวลาจนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้
โดยการที่น้องโบจะเก็บของคนเดียวทั้งหมด
<laughs> ไม่ใช่ เรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานกันยาวๆกันไปเลยนะคะ วันนี้น้องเบนซ์ของเรา มีเขาเรียกว่ามีเพลงเพราะๆมีความสนุกสนานนะคะมีความน่ารักมาแจกจ่ายให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่แน่นอนวันนี้
ใช่ครับ หลากหลายสไตล์ตามสไตล์คอนเสิร์ตของเบนจิแน่นอนและที่สำคัญวันนี้เพื่อนๆอย่างพวกเราเองแล้วก็รวมถึงทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ ทีมงานด้านหลัง
ทุกคนก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนที่มาช่วยกันและพร้อมที่จะสร้างความสุขให้ทุกคนบอกว่างานนี้ไม่มีเวลากำหนดนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะไหลกันเองรวมถึงวงดนตรีก็เป็นเพื่อนๆของพวกเราเองขอเสียงปรบมือให้
ค่ะ
C2 Band หน่อยครับ นี่คือเพื่อนของพวกเราเองไม่มีทางการใดๆเป็นปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้จะนอนจะกิ้งจะเกิดเดี๋ยวสักพักพวกเราก็จะลงไปเล่นกับทุกคนด้วยโอเคนะครับอยากฟังเพลงไหนขอได้
ต้อง ค่ะ ขอได้เลย
อยากให้พวกเราทำอะไรบอกมาหรือว่าผมว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษที่ทุกคนจะเตรียมให้เบนซ์อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดำเนินคอนเสิร์ตวันนี้กันไปเรื่อย
เรารู้ได้ยังไงอ่ะเราไปรู้เซอร์ไพรส์เขาได้ยังไงอ่ะ
ๆก็เห็นเมื่อกี้เขาอะไรไม่รู้กันปึ้งปังปึ้งปังอยู่ข้างหน้านู่น
จริงเหรอ
แตกตุ้มแตกตั้มอย่างก็ไม่รู้
โป๊ะแล้วเหรอโป๊ะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอ <laughs> เออ รับรองว่ามีเตรียมมาให้เบนแน่นอนไม่ใช่แค่เบนเตรียมมาให้พวกคุณพวกคุณก็มีให้น้องเบนด้วยนะคะวันนี้บอกเลยว่าเป็นการส่งพลังความรักกันอย่างเต็มที่สุดๆเลย
ครับ ครับผม สุด ตื่นเต้นนะ
นะคะ ตื่นเต้นนะ
มันห่างหายเนาะ
มันห่างหาย
กี่ปีแล้วไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้
อย่างที่พี่เตบอกเลยอยากฟังเพลงอะไรขอได้ถูกไหมคะถ้าร้องได้จะร้องให้ฟัง
ครับ จริง ครับผม
ถ้าร้องไม่ได้ จะเปิด YouTube ให้ฟัง
ครับและช่วงสุดท้ายเราจะมีเล่นเกมเหยียบลูกโป่งทั้งงานให้แตก
จริงเหรอ
ไม่จริงพูดไปอย่างนั้นแหละ
พูดเป็นเล่น นะคะ
วงดนตรีพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมหรือยังฮะ
วงดนตรีอะพร้อมถามว่าเบนซ์อะพร้อมไหม ไม่ต้องถามนักดนตรีถามเบนซ์ก่อนอันดับแรก
ล่าสุดเขานั่งคุยคนเดียวอยู่ข้างหลังนะอยู่ในบ้านคุยกับกล้องวงจรปิดอะเนาะ
คุยกับ
ถึงเวลานี้นั่งคุยกับกระจก
ใช่
นั่งคุยกับพัดลมนั่งคุยกับกาแฟอีหวะตา
เหมือนขาดยาเหมือนกันนะ
ยังไงไม่รู้ของเขา
<laughs>
พร้อมหรือยังฮะ
นะคิดซะว่าเบนซ์น่าจะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้พร้อมไหมจ้าที่รักจ๋า พร้อมนะคะ
วงดนตรีพร้อมนะครับ แล้วที่รักของเบนทุกคนจ๋าพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับผม ชื่นใจถ้าพร้อมแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ HAVEAGOODDREAMCONCERT by Benzjiraroj
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอ ที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวย กว่า
สวัสดีครับ เย้ สวัสดีทุกคนนะครับ
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอสวมชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ
ดูมือหน่อย
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 
สวัสดีทุกคนนะครับผม โบกมือโบกไม้ได้นะครับ เย้ เป็นยังไงบ้างคิดถึงมากเลยนะครับทุกคน ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว <laughs> อ่ะอยากร้องร้องได้อยากโบกมือโบกได้นะฮะ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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  ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้น ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเขา ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า โอ้ ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน
เย้ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Happy เฮ้ย Have a good Dream Concert
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ติดอยู่อันที่แล้ว ติดอยู่คอนเสิร์ตอันที่แล้ว น้องนิวปุ้มครับ ขอน้ำสักขวดได้ปะ <laughs> ขอน้ำสักขวดหนึ่งสวัสดีทุกคนนะครับนะฮะได้เจอกันสักทีนะที่สำคัญเลยนะครับ ที่สำคัญเลย ขอเบาไมค์ลงนิดนึงแล้วกันเนาะมันค่อนข้างจะอ่อนหน่อยโอเคช่วงพูดอะไรเงี้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดันกลับไปที่เดิมนะพี่นะ วิ่งขอบคุณครับ ดูเป็นไงล่ะ staff แต่ละคน <laughs> ก็คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็วันเนี้ย ได้จัดคอนเสิร์ตสักทีนะครับจาก 3 ปีไป เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าอยากจะอัดบันทึกเทปเอาไว้ <laughs> อยากจะ record เอาไว้ แต่ก็ ถ้า สนุกได้นะครับก็สนุกร่วมกันได้เลยเต็มที่เลย จริง ๆ แล้วเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง โอเคครับประมาณนี้พอ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ตั้งใจว่าจะชิลๆมากเลยนะ อันนี้ชิลไหมทุกคนว่าอันนี้ชิลไหม ไม่ชิลเหรอ ใช่ป่ะเบนก็มันไม่ชิลคือตอนแรกก็กะว่ามาเจอกันแบบชิลๆพออะไรเงี้ย แล้วพอเริ่มทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มแบบอันนู้นมาอันนี้มา แล้วก็ ตั้งแต่เพื่อนมาเท่านั้นแหละ นี่แหละพลังของเพื่อนเป็นอย่างนี้หมดเลย เสื้อผ้าหน้าผมจัดการได้หมดเลยนะฮะ ก็ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเป็นหน่อยวันนี้ พี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็รู้จักสนิทกันหมดทุกคนเลย ก็เลยได้เป็นแบบจริงจังขึ้นมาอีกนะครับผมก็ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับ อากาศร้อนด้วย เต็มที่ได้เหมือนกันนะครับ เหงื่อแตกไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ามีทิชชู่นะครับ เดี๋ยวจะซับให้แล้วกันเนาะซับเหงื่อให้ อะไรครับผม เหงื่อออกแล้วเหรอครับผมเชิญด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวถอดเสื้อไปซับให้
ไปเลย
<laughs> เราจะพูดอะไรดีวันนี้ก็ตั้งใจว่าเพลงที่เบนเอามาเนาะด้วยความที่ว่าจริงๆอ่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาจาก กี่ปีแล้วนะ 2-3 ปีไม่ได้จัดคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับก็ มีหลายๆเรื่องปกติเบนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเล่าเรื่องราวช่วงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถให้คนที่ติดตามเบนเนี่ย กับคอนเสิร์ตเท่านั้นเพราะว่าจะไม่ค่อยถนัดที่จะเล่าในแบบไหนก็แล้วแต่เราจะถนัดเป็นแบบนี้ที่สุดใช่ไหมฮะ เช่นเดียวกันวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เบนจะเล่าเรื่องราวนะครับผมที่ผ่านมาทั้งหมดเลยตั้งแต่ไม่ได้จัดครั้งล่าสุดเนาะจนมาถึงวันนี้นะครับว่าผ่านอะไรมาบ้างเนาะหรือว่า ความรู้สึกประมาณไหนบ้างผ่านบทเพลงที่เลือกมาในวันนี้เลยเนี่ยนะครับหลายเพลงมากๆนะครับแต่น่าจะแอบฟังอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะครับผมซึ่งที่ฟังข้างนอกนั้นน่ะครบหมดแล้วนะตอนนี้กลับบ้านได้เลย
ไม่ได้ฟังเลย
ไม่ได้ฟังเลยเหรอครับจริงหรือเปล่า
จริง
จริงหรือเปล่า
จริง
อ๋อโอเคครับโอเคดีแล้ว ขอเพลงได้ด้วยนะวันนี้แต่เดี๋ยวขอร้องเพลงของตัวเองก่อน <laughs> ถ้าจะเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงขอเพลงก็ขอได้ ช่วงต่อไปคือเพลงแรกก็เป็นเพลงที่จริงๆมีคนขอมาหลายหลายครั้งมากๆเลยเพลงเมื่อกี้มีใครรู้จักไหมครับ ชอบมากเลยใช่ไหมครับ เบนจำได้ว่าเหมือนเบนเคยลงใน IG แล้วก็แบบมีคนทักมาบอกว่าอยากฟังเพลงนี้มากๆแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ร้องสักทีนะครับเพราะว่าจำเนื้อยากมากนะครับผม ที่ร้องไปเมื่อกี้ก็ผิดไปครึ่งท่อน ล้อเล่นถูกแล้วนะครับผม โอเค ช่วงจริงๆวันนี้ก็ยังคงความชิลเหมือนเดิมนะอยากสนุกอยากพูดคุยอยากแบบอะไรเล่นกันได้เต็มที่เลยเหมือนเดิมนะครับเหมือนไปเจอกันที่ร้านเลยอ่ะถึงแม้ว่าบรรยากาศมันจะดูไม่ค่อยเหมือนที่ไปเจอที่ร้านก็นะครับก็เต็มที่ได้เลยเหมือนกัน ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงที่เบนก็ตั้งใจเลือกเพลงมาอย่างที่บอกว่าเบนตั้งใจจะเล่าใช่ไหมเพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นเพลงที่ แทนความ จะบอกว่าแทนความดื้อได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
เพลงอะไร
เป็นดื้อเหรอ
โอ้
โอ้โห
ย
เนี่ย
เอาระดับไหนระดับไหน
นู่นพี่วันหนึ่งหัวเราะอยู่ ดื้อเหรอ
ดื้อระดับไหน
หรอ ว่าแย่จังเลย ไม่ดื้อหรอโอเคก็คือเพลงถัดไปอ่ะก็แทนความเป็นตัวตน ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วกันเนาะที่ผ่านมานะครับจริงๆเพลงนี้ก็เคยร้องอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับก็ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะมีกล้องกลางอยู่จริงๆแล้วว่าถ้าร้องได้ไม่ต้องห่วงว่าเสียงจะเข้าโทรศัพท์เดี๋ยวจะบันทึกแล้วก็เอาไป <laughs> ฉายย้อนหลังให้ดูนะครับอ่ะเราไปฟังเพลงถัดไปดีกว่าเพลง โอเค